หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ขาว เพลงมาร์ชโรงเรียนวัดศรีบุญเรือง โรงเรียนวัดศรีบุญเรือง น้ำกระเดื่องคือสถานการศึกษา ยามเรียนเราเพียรด้วยปัญญา การกีฬาเราไม่ด้อยน้อยหน้าใคร มีระเบียบวินัยสามัคคี สร้างความดีเพื่อชีวิตที่สดใส มีจิตมั่นศีลธรรมประจำใจ ปลูกนิสัยยึดเหนี่ยวกลมเกลียวกัน ฟ้าขาวพวกเรารู้ เชิดชูความรักสมัครสมาน เป็นศิษย์ดีเพื่อศักดิ์ศรีสถาบัน ศรีบุญเรืองนั้นคงมีชื่อเรื่องลือไกล จบแล้ว